มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในเช้าของวันอังคารที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เช้าวันนี้ผมขอเริ่มต้นจากข่าวคราวของวงการครูนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะถี่ ก่อนหน้านี้ก็มีการโพสต์ข้อความไปนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีการประกาศลาออกจากตำแหน่งของครูนะครับ มาล่าสุดนี้ครับก็คล้ายๆกันครับ หนังสือพิมพ์ออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐไม่ว่าจะเป็นมติชน หรือว่าจะเป็นในส่วนของทางด้าน เอ่อ เมเนเจอร์ออนไลน์ก็รายงานเรื่องเดียวกันนะครับ เปิดใจครูพรพิมลคนเดียวนั่งครองตำแหน่งถึง ห้า ตำแหน่งด้วยกันครับแน่ เรียกว่าคนเดียวจะเป็นทั้งหัวหน้าแผนกหัวหน้าคณะเป็นทั้งรักษาการผอ. <laughs> ประมาณนั้นครับอ่ะเราไปดูกันครับ ภาพประกอบนี้ผมหยิบมาจากทางด้านมติชนนะครับ แต่ว่าเนื้อหาข่าวนี้หยิบมาจากทางด้าน Manager ออนไลน์ครับ แต่ว่าขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่าในส่วนของ Manager ออนไลน์นะครับ กับมติชนนี้คือเนื้อหาข่าวก็คล้ายคลึงกันครับ คล้ายคลึงกัน โดยทางด้าน Manager ออนไลน์ใช้ภาษาคำว่าสุดทนนะฮะ ครูสาวเมืองสระแก้ว โพสต์ เฟซบุ๊ก ขับแฉคำสั่งแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าถึง สี่ ฝ่าย แถมรักษาการผู้ในการด้วยครับ เหตุทั้งโรงเรียนเหลือครูที่เป็นข้าราชการเพียงแค่คนเดียว ครูผู้ช่วยตำแหน่งธุรการที่ต้องดูแลเด็กเล็กตั้งแต่อนุบาลถึงป หก ครับ นี่คือโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ ขนาดเล็กมากครับ นะโรงเรียนขนาดเล็ก เธอเองก็โพสต์ไปด้วยความเหนื่อยอ่อนนะฮะ แต่ว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะประจานองค์กรแต่ประการใด แต่ว่าโพสต์ว่าครูคนเดียวรับภาระเยอะขนาดนี้ แต่ว่าเงินเดือนเท่าเดิมครับ จากกรณีที่ครูสาวในจังหวัดสระแก้วได้มีการโพสต์ภาพเอกสารคำสั่งโรงเรียนเนื่องจากการแต่งตั้งและก็มอบหมายการปฏิบัติหน้าที่ราชการของบุคลากรในภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสี่ ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้วแม่เป็นจังหวัดของท่านรัฐมนตรีตรีนุชเทียนทองซะด้วยนะครับ โดยเป็นการแต่งตั้งหัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณ หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไปให้กับเธอซึ่งเป็นข้าราชการในโรงเรียนเพียงแค่คนเดียว พร้อมกับระบุรายละเอียดว่าผู้ได้รับแต่งตั้งจะต้องเซ็นรับรองเอกสารทั้งหมด จนทำให้ครูสาวรายนี้ต้องระบุข้อความในโพสต์ดังกล่าวว่าเธอกำลังเอาขาข้างหนึ่งเข้าไปในคุกครับ ซึ่งภายหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ไปในโลกของสังคมออนไลน์ครับ ปรากฏว่าได้มีการแชร์ต่อแล้วก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับ บรรดาชมรมชาวเผือกต่างๆ ก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายครับ นะฮะ ถึงการทำงานของหน่วยงานด้านการศึกษาของไทยและก็ต้นสังกัดที่ดูเหมือนจะไร้ความรับผิดชอบนั้นครับอันนี้พูดตามคนข้างนอกที่ไม่ได้เข้าใจ สภาพภายในของโรงเรียนนะครับเพราะว่าบางคนนี่ก็พูดง่ายๆว่า อยู่มองคนที่อยู่ข้างนอกนะครับจะมองภาพการศึกษาอย่างหนึ่งคนที่อยู่ข้างในนี่ก็จะมองภาพอีกอย่างหนึ่งนะครับผู้บริหารก็จะมองอีกอย่างหนึ่งครูผู้สอนก็จะมองอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนเราเดินขึ้นภูเขานะครับ เหมือนเราอยู่ที่เดินขึ้นภูเขาคนที่อยู่ตีนเขาก็จะมองภาพอย่างหนึ่งคนอยู่ที่กลางเขาก็มองอย่างหนึ่งคนอยู่ที่ยอดเขาก็มองอีกอย่างหนึ่งนะครับมุมมองที่ต่างกันอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับ โดยเมื่อวานนี้ทางด้านผู้สื่อข่าวของ Manager ออนไลน์และก็คงจะเป็นสติงเกอร์ของสำนักข่าวหลายสำนักนะครับเพราะว่าส่งไปแล้วเนื้อหาคล้ายคลึงกันครับ ได้เดินทางไปยังโรงเรียนดังกล่าวเพื่อพบกับครูพรพิมลขอสงวนนามสกุลแต่ว่าไม่สงวนชื่อครับตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับโครงการครูคืนถิ่นและก็เพิ่งได้รับบรรจุให้เป็นข้าราชการครูได้เพียงแค่หนึ่งปีครับและก็ปัจจุบันยังต้องรักษาราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนและก็ทุกตำแหน่งในโรงเรียนเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรครับ ทางด้านนางสาวพรพิมลนะครับ ทางด้านนางสาวพรพิมลได้เปิดเผยบอกว่าปัจจุบันโรงเรียนแห่งนี้เหลือครูผู้สอนเพียงแค่สองคนก็คือตนเองและก็ครูธุรการอีกหนึ่งคนและก็มีนักเรียนที่จะต้องดูแลทั้งสิ้นรวมแล้วสี่สิบคนครับซึ่งเดิมทีโรงเรียนแห่งนี้มีครูจำนวนห้าคนรวมทั้งผู้อำนวยการโรงเรียนแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมานี้ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับได้มีการขอย้ายกลับภูมิลำเนาไปพร้อมกับครูผู้สอนอีกหนึ่งคน จากห้าก็เหลือสามครับ นะฮะ ทำให้เธอต้องรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการแทนนะครับเนื่องจากว่าได้รับบรรจุเป็นข้าราชการเพียงแค่คนเดียวนะฮะนี่ครับคือคำสั่งนะครับคำสั่ง คำสั่งนี้ลงนามในวันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับบอกว่าเพื่อให้การบริหารงานและก็การจัดการสถานศึกษาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนั้นบุคลากรทุกคนในสถานศึกษาต้องมีส่วนร่วมในการดำเนินงานโดยการร่วมคิดร่วมกันทำงานและก็ร่วมกันรับผิดชอบ งานที่ได้รับมอบหมายเพื่อให้ปฏิบัติงานของโรงเรียนตลอดผลตลอดจนผลของการดำเนินงานของโรงเรียนเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลอาศัยอำนาจตามมาตราสามสิบเก้าแห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ประกอบมาตรา ยี่สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า เอ่อ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ให้ข้าราชการครูปฏิบัติหน้าที่ตามโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนดังนี้ หนึ่ง นางสาวพรพิมลปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล สอง นางสาวพรพิมลปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ สาม นางสาวพรพิมลปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ สี่ นางสาวพรพิมลปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป ให้ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้เต็มความรู้ความสามารถและก็ประสานกับบุคคลที่เกี่ยวข้องให้ได้รับความร่วมมือในการปฏิบัติงานของโรงเรียนทุกฝ่ายงานจนเกิดผลดีและก็มีประสิทธิภาพแก่ทางราชการมิให้เกิดความเสียหายทางราชการเป็นอันขาด ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ณสั่งณวันที่แปดพฤศจิกายนครับ นี่เป็นคำสั่งนะฮะ ไม่รู้ว่าลงนามนี่คือใครนะครับ นี่เป็นอย่างนี้ครับ อ่ะที่ดูนี่คุณอันนี้คือคุณครูพรพิมลนะครับ โดยทั้งหมดนี้คำสั่งนะครับมีนายกล่ำหาโกศรีผู้ในการโรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่หนึ่งเจ็ดเก้าในฐานะเป็นผู้ในการโรงเรียนกลุ่มเครือข่ายช่วยดูแลก็ให้คำปรึกษานะครับ ทีนี้คำว่ากลุ่มโรงเรียนนี่คือโรงเรียนเขาจะมีการรวมตัวกันนะครับเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไปและก็ในกลุ่มนั้นก็จะมีผอ.ท่านหนึ่งทำหน้าที่เป็นประธานกลุ่มทีนี้ครับ นะประธานกลุ่มเครือข่ายอย่างเช่นอาจจะมีกลุ่มหนึ่งอาจจะมีห้าโรงเรียนหกโรงเรียนนะครับและก็จะเป็นคนที่บริหารกลุ่มเครือข่ายนั้นครับ ในการพิจารณาการทำงานร่วมกันทีนี้ครับ ก็เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพครับ หัวหน้ากลุ่มนี้ก็คือท่านผอ.กล่ำหาโกศรีครับ คอยให้คำดูแลให้คำปรึกษาและก็ช่วยดูแลอยู่นะครับ โดยนางสาวพรพิมลบอกว่าหลังเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมออนไลน์ทำให้ครูที่เหลืออีกหนึ่งคนประกาศลาออก จากอาชีพข้าราชการครูเพราะแบกรับภาระไม่ไหวครับ จนทำให้ ทั้งโรงเรียนเหลือเพียงแค่ตนเองและก็ครูธุรการที่ทำหน้าที่ช่วยสอนวิชาอื่นๆซึ่งตนเองทำหน้าที่สอนวิชาภาษาไทยเป็นหลักเพราะว่าจบเอกภาษาไทยโดยตรงครับ และก็ในช่วงที่เพิ่งเปิดเรียนการเรียนการสอนได้หนึ่งสัปดาห์นะครับตนเองก็ได้ขอความช่วยเหลือไปยังครูที่เกษียณราชการเมื่อเดือนกันยายนให้ช่วยกลับมาช่วยสอนหนังสือให้กับเด็กๆในระดับป ห้า และก็ป หก ครับ ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะทิ้งเด็กป หนึ่ง และป สอง ได้ทำให้ตนเองก็รู้สึกท้อแท้นะครับแต่ก็อย่างว่านะฮะโรงเรียนประถมครูจะสอนได้ทุกวิชาครับส่วนสาเหตุที่ต้องโพสต์เรื่องราวในลงลงในโลกของสังคมออนไลน์เพราะไม่อยากทำตามคำสั่งตามหนังสือราชการที่ให้ทำหน้าที่ถึงสี่ฝ่ายพร้อมกันเพราะ และก็เข้าใจว่าอยู่ในช่วงรอยต่อที่เขตพื้นที่การศึกษากำลังจัดสรรคนมาช่วยและเมื่อทราบว่าสปป.หรือ ทางด้าน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตประถมเขตหนึ่งนะครับได้เพิ่มอัตรากำลังมาให้ถึงสี่อัตราก็รู้สึกดีใจครับ โดยทางด้านนางสาวพรพิมลก็ยืนยันว่าไม่มีเจตนาที่จะต่อว่าต่อขานหน่วยงานต้นสังกัดและก็ยืนยันว่าเป็นความรู้เท่าไม่ถึงการแม้ประโยคนี้จริงๆแล้วก็ได้เขาจะใช้เฉพาะกับทางด้านดารานะครับดารานี่เขาจดลิขสิทธิ์ไว้แล้วนะทำไปโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการครับ เนื่องจากว่าสิ่งที่โพสต์ลงในสังคมออนไลน์เพราะว่าต้องการสะท้อนให้เห็นว่าปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กหลายแห่งเจอปัญหาเช่นเดียวกันอย่างไรก็ดีผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับบรรยากาศภายในโรงเรียนแห่งแห่งนี้ว่าทางโรงเรียนยังคงจัดการเรียนการสอนให้แก่นักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงป หกครับตามปกติ ซึ่งก็บางทีก็เอาอนุบาลหนึ่ง สอง สามมาเรียนรวมกันเอาป หนึ่งปสองปสามปสี่มาเรียนรวมกันนะฮะปหนึ่งปสองปสามมาเรียนรวมกันแล้วก็สี่ ห้า หกมาเรียนรวมกันนะครับเพราะว่าปหนึ่งก็มีอยู่สามคนแบบนี้ครับปสองมีสองคนปสามมีห้าคนแบบนี้ครับก็มาเรียนรวมกันครูคนเดียวก็ดูแลและก็มีครูตู้ช่วยดูแลนะครับ ครูตู้นี่คือตู้ทีวีนะช่วยสอนกับการเรียนทางไกลครับนี่คือสภาพของโรงเรียนขนาดเล็กจะเป็นแบบนี้ครับ และก็ตามปกติซึ่งตลอดทั้งวันจะมีทีมผู้บริหารจากโรงเรียนกลุ่มเครือข่ายเดินทางเข้ามาให้กำลังใจนางสาวพพิมลและก็ครูภายในโรงเรียนอย่างต่อเนื่องจนเรียกว่าจนไม่ได้ทำการเรียนการสอนแหละครับผมพร้อมรับปากว่าจะช่วยจะช่วยกันหาทางแก้ไขปัญหาเพื่อแบ่งเบาภาระของครูที่เหลือหลังการเปิดเรียนการสอนแบบออนไซต์คำว่าเรียนออนไซต์ก็คือเรียนภายในห้องเรียนได้เพียงแค่หนึ่งสัปดาห์ครับนี่เป็นข้อมูลจากทางด้าน Manager ออนไลน์ครับ ในขณะเดียวกันทีนี้ครับทางด้าน มติชนเองก็มีการรายงานข่าวนะครับก็ไม่ต่างกันละครับไม่ต่างกันเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของทางด้านมติชนนะครับว่ามติชนว่าอย่างไรนะครับภาพข่าวก็เป็นภาพข่าวเดียวกันนะครับ โดยโรงเรียนที่ว่านี้นะครับ ปรากฏว่าผู้สื่อข่าวของมติชนนี้ ระบุชื่อโรงเรียนเลยครับ ในขณะที่เมเนเจอร์ออนไลน์ใช้คำว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งครับที่ตำบลวังน้ำเย็นแต่ว่ามติชนกล้าหาญชาญชัยครับ ระบุเลยคือโรงเรียนวัดเกตแก้วครับหมู่สี่ตำบลวังน้ำเย็นอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วครับแล้วยังไม่พอนะครับมติชนยังเปิดเผยนามสกุลพร้อมศัพท์อีก เมเนเจอร์ออนไลน์ไม่ระบุชื่อโรงเรียนไม่ระบุนามสกุลแต่ว่ามติชน นะครับระบุเลยว่าคือนางสาวพรพิมลนะครับ ศรีผลนอกครับตำแหน่งครูผู้ช่วยโครงการครูคืนถิ่นจบเอกภาษาไทยเพิ่งบรรจุเป็นข้าราชการครูได้เพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นปัจจุบันต้องรักษาราชการแทนในตำแหน่งผู้ในการโรงเรียนวัดเกตแก้วและก็ทุกตำแหน่งในโรงเรียนเพราะโรงเรียนเหลือครูเพียงแค่สองคนคือตัวเธอ หนึ่งคนกับครูธุรการอีกหนึ่งคนโดยมีนักเรียนทั้งสิ้นรวมสี่สิบคนครับ เดิมทีนี้คือมีครูอยู่ห้าคนผอ.ขอย้ายหนึ่งคนและก็มีครูอีกคนหนึ่งก็ขอย้ายอีกหนึ่งคนเหลือสามคนต่อมาพอเปิดเรียนมาปรากฏว่าครูครูอีกหนึ่งคนลาออกจากราชการครับทำให้เหลือเพียงแค่สองคนและก็สองคนนี้เป็นข้าราชการเพียงแค่หนึ่งคนคือครูพพิมลครับเลยต้องรับตำแหน่งทั้งรักษาการผอ.ทั้งหัวหน้ากลุ่มงานอีกสี่กลุ่มงานครับ ก็เลยทำให้เธอต้องรับภาระ หลังแอหลังแอ่นอยู่เพียงแค่ผู้เดียวครับ โดยทางด้านนางสาวพรพิมลศรีพลนอกตำแหน่งครูผู้ช่วยโครงการครูคืนถิ่นโรงเรียนวัดเกตแก้วเปิดเผยกับทางด้าน ผู้สื่อข่าวบอกว่าภายหลังเกิดกระแสดังไปทั่วโลกโซเชียลครับ เนื่องจากว่ามีครูอย่างน้อยหนึ่งรายที่ประกาศลาออกจากอาชีพข้าราชการครูเพราะว่าแบกรับภาระไม่ไหวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับโดยสาเหตุที่เธอต้องโพสต์อันนี้ก็เนื้อหาก็ตรงกันครับ เนื้อหาตรงกันไม่ได้เกิดจากความน้อยเนื้อต่ำใจก็เข้าใจอยู่ว่าอยู่ช่วงรอยต่อของเขตพื้นที่จะจัดสรรคนมาให้ซึ่งล่าสุดนี้สปปเขตหนึ่งนะครับจะเพิ่มอัตราครูมาให้อีกสี่อัตรา ซึ่งขณะนี้ยังไม่ทราบแต่ก็รู้สึกดีใจที่ได้ครูมาช่วยครับเพราะว่าตอนนี้อยู่กับอยู่กับครูธุรการได้ไปขอให้ครูที่เกษียณไปแล้วเมื่อเดือนกันยามาช่วยสอนถามว่ามันหนักไหมนะครับสำหรับหนูมันหนักมาก เพราะว่าต้องสอนทั้งป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่และตอนนี้มันทิ้งเด็กป หนึ่ง ป สองไม่ได้เลยบางครั้งหนูก็ท้อนะคะ คุณผู้สื่อข่าวบางทีสอนป หนึ่ง ป สองอยู่แล้วเด็กป สาม ป สี่ก็เรียกคุณครูขาคุณครูพรพิมลขานะครับ อ่า คนนี้มันหยิกหนูค่ะมันแกล้งหนูค่ะนะครับ คุณครูขาต้องรีบวิ่งวิ่งมาดูทีนี้ครับแต่ก็ยังโชคดีหน่อยหนึ่งที่ได้ครูธุรการมาช่วยดูแลการสอนวิชาอื่นเพราะว่าครูจบเอกภาษาไทยแต่ว่าประถมนี่คือครูทุกคนต้องสามารถสอนได้ทุกวิชาครับ นี่โรงเรียนประถมจะเป็นอย่างนี้ไม่เหมือนมัธยมนะครับจึงรู้สึกท้อนิดหนึ่งในบางครั้งครับนี่คุณครูพรพิมลว่านะครับ ไม่ได้มีเจตนาจะไปต่อว่าว่าทำไมหน่วยงานไม่ส่งครูมาช่วยแต่ตอนนี้ก็ดีใจและที่ต้นสังกัดจะส่งบุคลากรมาเพิ่มครับจึงอยากฝากขอโทษหน่วยงานต้นสังกัดเพราะทำไปโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับสิ่งที่ตัวเองโพสต์ไป นะฮะ และก็ยังมีอีกหลายๆโรงเรียนนะครับเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเจอปัญหาเหมือนกันเช่นเพื่อนของตนเองที่เจอปัญหาเหมือนกันก็ได้รับบรรจุเป็นครูคืนถิ่นก็ได้รักษาการในตำแหน่งต่างๆเหมือนกันเลยโดยโรงเรียนในวัดเกตแก้วในปัจจุบันมีสี่สิบคนซึ่งตนเป็นข้าราชการครูเพียงแค่คนเดียวอีกคนหนึ่งก็เป็นครูธุรการนะครับ ทางด้านผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่านะครับบรรยากาศที่โรงเรียนวัดเกตแก้วอำเภอวังน้ำเย็นภายหลังเกิดกระแสดังกล่าวนะครับยังคงจัดการเรียนการสอนนะครับ ตั้งแต่อนุบาลหนึ่ง สอง สาม ป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก ตามปกติครับซึ่งตลอดทั้งวันหลังโรงเรียนนี้มีกระแสดังทีมผู้บริหารจากกลุ่มโรงเรียนเครือข่ายก็เข้ามาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจเป็นระยะระยะครับ นะฮะ โดยมีทางด้านท่านผอ.กล่ำหาโกศรีจากโรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพหนึ่งเจ็ดเก้าและก็ผู้บริหารจากโรงเรียนคลองตาสูตรโรงเรียนบ้านวังบุรพาโรงเรียนใกล้เคียงนะฮะได้เดินทางมาให้กำลังใจนางสาวพรพิมลและก็ครูภายในโรงเรียนพร้อมรับปากจะช่วยกันแก้ไขปัญหาเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระครูที่เหลืออยู่ภายในโรงเรียนนะครับที่ เปิดการเรียนการสอนออนไซต์ได้เพียงแค่หนึ่งสัปดาห์ครับ นี่ก็เป็นการรายงาน ก็ละเอียดกว่าทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์เพียงแค่เล็กน้อยครับ ระบุชื่อและก็โรงเรียนด้วยพร้อมศัพท์ครับ ทีนี้ในฐานะที่ผมเป็นกสจนะครับ ปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่โรงเรียนเกตแก้วครับ ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่สระแก้ว เกิดขึ้นทั่วทั้งประเทศ ปัจจุบันนี้นะครับ ประเทศไทยเรามีโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ ที่มีนักเรียนต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบต่ำกว่าสี่สิบนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของ ประเทศครับอุบลเราก็เช่นเดียวกันครับเราถือว่าทีนี้ถ้าเผื่อเกิดว่า โรงเรียนไหนนะครับที่มีนักเรียนต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคนนะครับ ถ้าเผื่อผอ.เกษียณแล้วครับจะไม่มีการคืนตำแหน่งผอ.ให้ด้วยครับ แล้วก็รวมทั้งนะครับ กระทรวงเองก็มีนโยบาย รู้ว่าการที่เราปล่อยให้ โรงเรียนขนาดเล็กมีมากขนาดนี้การเรียนการสอนไม่มีประสิทธิภาพเพราะว่าครูจะต้องเอานักเรียนป หนึ่ง ป สอง ป สามมาเรียนรวมกันป สี่ ป ห้า ป หก ไปเรียนรวมกันลองคิดดูว่ามีครูสองคนแล้วก็มีนักเรียนสี่สิบคนจะสอนยังไงทีนี้ครับ ทางด้านกระทรวงเองก็มีนโยบาย ก็คือ ควบรวมโรงเรียนถ้าเผื่อพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือยุบโรงเรียนครับเอาโรงเรียนขนาดเล็กนี้มารวมกัน เพราะว่าถ้าเผื่อรวมกันแล้วนี่ครูก็จะเพิ่มมากขึ้นนักเรียนก็จะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ขณะเดียวกันผอ.ที่เกษียณแล้วนี่เขาไม่มีการคืนตำแหน่งให้นะครับ ก็จะทำให้ตำแหน่งครูผอ.นั้นคือหายไปแล้วก็จะมีผอ.อยู่บางท่านที่ยังหลงเหลืออยู่ที่นี้ครับทางด้านกสจ.ก็จะมีการแต่งตั้งครูเหล่านี้นะครับมาเป็นครูนี่ครับมาอยู่ที่ครูโรงเรียนดังกล่าวก็จะทำให้จากโรงเรียนขนาดสี่สิบคนหนึ่งร้อยยี่สิบคนกลายเป็นนะครับสามร้อย สี่ร้อยขึ้นมาครับเพราะว่ายุบหลายโรงเรียนนี้มารวมกัน นี่คือนโยบายของกระทรวงเพราะว่าเล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าว แต่ว่ากระทรวงเองไม่สามารถทำได้ครับสาเหตุที่ทำไม่ได้เพราะว่าพอมีนโยบายบอกว่าจะมีการยุบควบรวมโรงเรียนทางด้านชุมชนนะครับ ก็จะไม่ยินยอมขณะที่ครูเองยินยอมผู้บริหารเองยินยอมแต่ว่าชุมชนไม่ยินยอมบอกว่าโรงเรียนแห่งนี้ได้เป็นการก่อตั้งขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของชาวบ้านในพื้นที่ และจู่ๆจะยุบโรงเรียนนี่ เขาทำใจไม่ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าแต่ว่าขณะเดียวกันลูกของตัวเองก็ไม่ส่งเข้าโรงเรียนนี้ทีนี้ครับ ปัจจุบันนี้โรงเรียนที่มีขนาดจำนวนเด็กเด็กนักเรียนเล็กลดลงนั้นเพราะว่าหนึ่งนะครับผู้ปกครอง ไปมาสะดวกการคมนาคมของเราดีขึ้นก็นำลูกหลานของตัวเองนี้เข้ามาเรียนในตัวเมืองครับมาเรียนในจังหวัดมาเรียนในอำเภอ โรงเรียนในชุมชนก็เลยไม่มีผู้เรียนนี่คือสาเหตุประการแรกประการที่สองคือ ปัจจุบันนี้สถิติการเกิดของเด็กลดน้อยลงครับทำให้ คนที่จะเข้าสู่โรงเรียนก็มีจำนวนลดลงตั้งแต่ประถมมัธยมจนถึงระดับอุดมศึกษาเป็นปัญหาทั้งประเทศอยู่ในขณะนี้ครับ แต่ว่าพอจะยุบชุมชนก็กลับไม่ให้ยุบแต่ว่าลูกตัวเองก็ส่งไปเรียนในตัวเมืองครับ นี่คือปัญหาที่แก้ไม่ได้ครับพอเจอปัญหามาอย่างกรณีอย่างนี้นะครับก็จะเกิดเป็นผลดีนะครับผลดีคือ ชุมชนแล้วก็จริงๆแล้วนี่คือ การรายงานข่าวนี้คือรายงานข่าวเพียงแค่เขาเรียกว่ายอดน้ำแข็ง ไม่ได้เป็นการรายงานถึง ตัวน้ำแข็งใต้น้ำว่าเป็นอย่างไรว่ามีขนาดใหญ่ขนาดไหนครับว่าทำไมถึงโรงเรียนถึงมีครูเพียงแค่สองคนแล้วก็ครูเหล่านี้นะครับพอสอนสอนไปพอไม่เห็นอนาคตก็จะทำเรื่องขอย้าย ถ้าเผื่อขอย้ายตามปกติไม่ได้ก็ขอย้ายกรณีพิเศษอ้างว่าคุณพ่อคุณแม่เจ็บป่วยอ้างว่าตัวเองเจ็บป่วยทีนี้ครับเพื่อเข้ามาอยู่ในตัวเมืองทีนี้ครับ ทีนี้ขณะเดียวกันทางด้านเขตพื้นที่เองก็จะรู้ว่าโรงเรียนไหนขาดโรงเรียนไหนเกินครับตอนนี้มันกลายเป็นว่าบางโรงเรียนนี่เกินล้นเพราะว่าทุกคนอยากเข้ามาช่วยราชการครับแต่ว่าโรงเรียนตามชุมชนขาดอย่างนี้เป็นต้นครับนี่ก็เป็นปัญหาอีกครับแต่ว่าเราตัวเลขเรามีคุมอยู่ตอนนี้ถ้าเผื่อใครขอย้ายนะครับเขาจะบอกว่าถ้าเผื่อย้ายโรงเรียนนี้หนึ่งไม่มีวิชาเอกที่โรงเรียนต้องการสองโรงเรียนเกินแล้วย้ายเข้าไม่ได้นะครับ แต่ทีนี้พอย้ายตามปกติไม่ได้ครูที่อยากเข้ามาก็วิ่งเต้นอีกทีนี้ครับทำเรื่องขอย้ายช่วยราชการอีกทีนี้ครับ โดยอ้างว่าเจ็บป่วยโดนข่มขู่หรือว่าพ่อแม่ป่วยต้องมาดูแลพ่อแม่นี่ฮะนี่ปัญหาที่เกิดมาก็เป็นอย่างนี้นะครับผมนี่คือสภาพปัญหาที่แท้จริงครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเพียงแค่การรายงานปรากฏการณ์ยอดน้ำแข็ง นะครับเท่านั้นเอง แต่ว่าไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดว่าทำไมจึงเกิดปัญหานี้และถ้าเผื่อถามว่าจะแก้ปัญหานี้ทำอย่างไรก็มีอย่างเดียวก็คือต้องยุบโรงเรียนขนาดเล็กครับแต่ว่าพอเสนอยุบชุมชนก็ต่อต้านครับไม่ให้ยุบครับแต่ว่าลูกของตัวเองก็ไม่ส่งมาเรียนครับ เพราะว่าไม่ไม่จะไม่มั่นไม่มั่นใจในคุณภาพของโรงเรียน แต่ให้ยุบก็ไม่ให้ยุบครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ครับ อ่ะทีนี้เราก็ไปถึงทางด้านผู้ที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ไปที่นี่ฮะอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับ ซึ่งเขาก็มีเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ <coughs> มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายมีห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านนอกจากนั้นก็มีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกนะครับ ไม่พอนะครับยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ล่าสุดนี้ทางด้านเสียแจ้ไพบูลย์คำศรีครับได้มีการเปิดให้บริการเป็นตรอครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเปิดบริการทุกวันนะครับสองโมงเช้ายันห้าโมงเย็นวันแบบ one stop service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์การรับทำพรบต่อทะเบียนการตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี การรับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่เป็นไฮไลท์ครับ รับฝากต่อทะเบียนด้วยเรียกว่ารถมาคนมาเอกสารมาเงินมาที่เหลืออุบลเซอร์วิสบริหารจัดการให้พอบริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้งเอาคุณนพรตอนนี้เอกสารเรียบร้อยกรุณามารับคืนได้ที่อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดโทรสอบถามรายละเอียดครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ครับ สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ ทีนี้ช่างเองก็จะรู้ว่าสายตาสั้นอย่างนี้เอียงอย่างนี้ยาวอย่างนี้จะต้องใช้เลนส์ขนาดไหนสวมใส่จึงจะสบายตาอันนี้คอมพิวเตอร์บอกไม่ได้แต่ว่าประสบการณ์ของช่างบอกได้ครับ ตัวเราเองก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้ารอไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นและก็ยังเลือกชนิดของเลนนะครับเป็นเลนกระจกเลน multi-coat หรือว่าจะเป็นเลน progressive ครับราคาต่างกันคุณภาพก็ต่างกันแต่ว่ามีให้เลือกที่อุบลการแว่น สวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับลานจอดรถของเทศบาลนครอุบลราชธานีใกล้กับโรงรับจำนำของเทศบาลนครผมเองก็มีแว่นตาทั้งหมดสามชุดนะครับชุดนี้คือใช้หน้าจอคอมพิวเตอร์ชุดที่สองใช้อ่านหนังสือชุดที่สามใช้ในชีวิตประจำวันครับทั้งสามชุดล้วนมาจากอุบลการแว่นครับ